สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้าวันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 8:32 น.
ซ้ำไม่ปฏิบัติตามพรบป้องกันการทรมานในการบันทึกภาพเสียงเป็นหลักฐานรายงานให้นายอำเภอและอัยการทราบทันทีซึ่งถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตำรวจสั่งตรวจฉี่ถูกถามมีเหตุสงสัยอย่างไรตอบไม่ได้หงายเงิบบอกไม่ตรวจก็ได้พันตำรวจเอกวิรุธบอกไม่มีประเทศใดในโลกที่รัฐบาลปล่อยให้ตำรวจใช้อำนาจกันตามอำเภอใจสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนกันมากมายเช่นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านขวางถนนเรียกให้รถหยุดโดยไม่มีเหตุผลขอตรวจค้นสั่งตรวจเมาหรือตรวจฉี่โดยไม่มีเหตุควรสงสัยว่ากระทำผิดกฎหมายอะไรซ้ำไม่ปฏิบัติตามพรบป้องกันการทรมานในการบันทึกภาพเสียงเป็นหลักฐานรายงานให้นายอำเภอและอัยการทราบทันทีซึ่งถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนก่อให้เกิดอันตรายทางถนนอย่างร้ายแรงในปัจจุบันปัญหาคงแก้โดยรัฐไม่ได้เพราะผู้มีอำนาจทั้งรัฐบาลและตำรวจผู้ใหญ่ไม่เข้าใจว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและส่วนใหญ่ก็ได้ประโยชน์จากการกระทำที่มิชอบนั้นไม่ว่าเรื่องรายได้ส่วนแบ่งค่าปรับและการส่งส่วยประชาชนทุกคนคงต้องช่วยตัวเองด้วยการถามเหตุผลในการเรียกให้รถหยุดขอตรวจฉี่หรือตรวจค้นถ่ายภาพตำรวจทุกคนเป็นหลักฐานไว้และถ้าไม่สามารถบอกเหตุควรสงสัยได้ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่มิชอบตามกฎหมายนั้น
สงสัยในตัวผมครับขี่รถไปดีๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสั่งตรวจฉี่ถูกถามมีเหตุสงสัยอย่างไรตอบไม่ได้หงายเงิบบอกไม่ตรวจก็ได้พันตำรวจเอกวิรุธบอกไม่มีประเทศใดในโลกที่รัฐบาลปล่อยให้ตำรวจใช้อำนาจกันตามอำเภอใจสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนกันมากมายเช่นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านขวางถนนเรียกให้รถหยุดโดยไม่มีเหตุผลขอตรวจค้นสั่งตรวจเมาหรือตรวจฉี่โดยไม่มีเหตุควรสงสัยว่ากระทำผิดกฎหมายอะไรซ้ำไม่ปฏิบัติตามพรบป้องกันการทรมานในการบันทึกภาพเสียงเป็นหลักฐานรายงานให้นายอำเภอและอัยการทราบทันทีซึ่งถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนก่อให้เกิดอันตรายทางถนนอย่างร้ายแรงในปัจจุบันปัญหาคงแก้โดยรัฐไม่ได้เพราะผู้มีอำนาจทั้งรัฐบาลและตำรวจผู้ใหญ่ไม่เข้าใจว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและส่วนใหญ่ก็ได้ประโยชน์จากการกระทำที่มิชอบนั้นไม่ว่าเรื่องรายได้ส่วนแบ่งค่าปรับและการส่งส่วยประชาชนทุกคนคงต้องช่วยตัวเองด้วยการถามเหตุผลในการเรียกให้รถหยุดขอตรวจฉี่หรือตรวจค้นถ่ายภาพตำรวจทุกคนเป็นหลักฐานไว้และถ้าไม่สามารถบอกเหตุควรสงสัยได้ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่มิชอบตามกฎหมายนั้น
เดี๋ยวให้ฟังอีกรอบ
สงสัยในตัวผมครับ
ชัดเจนไหมครับคุณผู้ชมนะ การที่จะเรียกพี่น้องประชาชน ตรวจฉี่ตรวจหาสารคัดหลั่งในร่างกาย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันเป็นการละเมิดสิทธิพี่น้องประชาชน โดยที่ยังไม่มีเหตุ เช้าวันนี้ผมอยู่ที่มิตรภาพเหมือนเดิมนะ ป้อมนนตะเถนนะครับผู้ชม เราจะมาแกะรอยตาม ฉี่ทองคำขยันตรวจนะ ผมไม่ต้องอธิบายขยายความ ตามที่คลิปวิดีโอผมเปิดให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแล้วนะเกี่ยวกับเรื่อง สิทธิและเสรีภาพในการใช้รถใช้ถนน ที่พี่น้องประชาชนเดินทางผ่านไปพบเห็น จุดตรวจหรือว่าด่านตรวจ มันขัดต่อกฎหมายหลักโดยสิ้นเชิง ท่านพันตำรวจเอกวิรุธ ให้ข้อมูลไว้ชัดเจนนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นแยกนนตะเถนนะ สภาพการจราจรเช้าวันนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ รถคล่องตัวนะครับ ตรงนี้เป็นตู้ยามนนตะเถนนะฮะพอดี มีโอกาสผ่านมาก็เลยลงมาแวะเยี่ยมชมนิดนึงนะ เดี๋ยวอาจจะแวะเข้าห้องน้ำนิดนึง เพราะว่าไหนๆก็เป็นจุดบริการประชาชนเป็นตู้ยามนะ น่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าเวรนะมีเห็นมีอยู่นายหนึ่งท่านออกเวรไปแล้วนะ แต่งชุดธรรมดานะ เดี๋ยวพามาแวะเข้าห้องน้ำนิดนึงนะ จุดให้บริการประชาชน ตู้ยามนนตะเถนเนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันเดี๋ยว เยี่ยวนิดนึงไหนๆก็มาแล้ว ขอใช้บริการหน่อยนะตรงจุดนี้ก็ ขึ้นชื่อลือนามเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่อง ตรวจฉี่ทองคำขยันตรวจนะ หลายวันแล้วไม่มี FC แจ้งมานะ สายรถบรรทุกก็ ยังไม่มีแจ้งมานะตรงบริเวณจุดนี้ วันนี้ผ่านมาก็เลยลงมาสำรวจดูนะ โอ้ไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชมเห็นไหมมีการ หรือว่าเป็นเพราะว่าฝนตกไม่ทราบนะ ก็ทำที่ฉี่อย่างดีนะเป็นโถฉี่นะ อันนี้เป็นถังน้ำโพลลิตรขนาด12 ลิตรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทำแบบ มีท่อ นี่ฮะ ต่อท่ออย่างดีเลย มีห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิง ก็เข้ามาภายในนี้ก็ดูแล้วสะอาดสะอ้าน ก็มีพี่น้องประชาชนผ่านมาก็เห็นมีมาแวะใช้บริการเหมือนกันนะ ก็เป็นที่จุดบริการประชาชนนะก็ต้อง มาใช้บริการปวดหนักปวดเบาก็สามารถแวะมาได้นะ ไม่มีร่องรอยนะ <coughs> ตามหาห้อยปันงัวปันคุ้ยครับพี่น้อง หลายครั้งที่มี FC แจ้งมานะตรงบริเวณจุดนี้ จะตั้งบ่อยมาก แต่วันนี้เมื่อวานนี้ไม่ได้มี FC แจ้งมาสำหรับสายรถบรรทุกที่เป็น FC ไม่เห็นแจ้งมานะตรงบริเวณจุดนี้นะ จุด บริการ ประชาชนตู้ยามแยกโนนตะเถน ผ่านมาโนนสูงก็ไม่ตั้งเช้าวันนี้ไม่ตั้ง แต่สีดานี่ตั้งไปแล้วนะช่วงเช้ามืด สีดาก็ยังขยันตรวจฉี่กันเหมือนเดิม ฉี่ทองคำขยันตรวจเหมือนเดิมนะ ผมอยากจะฝากท่าน รัฐมนตรีที่ดูแลกำกับเจ้าที่ตำรวจนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะไอ้พวกไหนที่ชอบตั้งด่านบ่อยๆตั้งด่านทีๆตั้งด่านทุกวี่ทุกวันเนี่ยสายมิตรภาพเนี่ย ผมอยากจะให้ย้ายไปสลับสับเปลี่ยนกำลังกับ ตำรวจ ที่อยู่ภาคใต้นะ ให้พี่น้องตำรวจที่อยู่ภาคใต้ขึ้นมาพักบ้างนะเปลี่ยนกันบ้างนะ เพราะว่าสายอีสานมันไม่มีโจรให้จับนะ ย้ายเลยครับท่านนะท่านใดที่มีอำนาจนะ นี่ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะผมสั่งย้ายเลยนะสภ.สน.ไหนที่ชอบตั้งด่านบ่อยๆเนี่ยโดยที่ว่าไม่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมจะย้ายลงทั้งชุดเลยนะถ้าผมมีอำนาจนะ สมมุติว่าผมมีอำนาจนะผมจะสั่งย้ายเลยนะ ลงภาคใต้เลย เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็ ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องเจ้าที่ตำรวจภาคใต้ด้วยนะที่ ถูกคาร์บอมอะไรวางระเบิดกันนะที่บ้านพักตำรวจนะเนี่ยอยากให้ไอ้พวกที่ตั้งด่านเก่งๆเนี่ย ตั้งด่านทุกวันทุกวันเนี่ยตั้งด่านตรวจชงตรวจฉี่ขยันกันจัง ย้ายลงใต้เลยนะครับนะ พี่น้องชาวใต้รอต้อนรับอยู่มันจะได้สงบสุขนะ ย้ายไปตั้งภาคใต้เลยเอาไปให้ทั้งหมดนะ ย้ายไปทั้งชุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสภ.ไหนก็แล้วแต่นะที่ตั้งบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด่านตรวจฉี่ด่านเป่ามงเป่าเมาเนี่ย เอาเบรกไว้ก่อนนะสั่งระดมกำลังลงไปใต้ก่อนนะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ก่อน จะเกิดประโยชน์มากกว่าดีกว่า ที่พวกคุณจะมาตั้งสายอีสานเนี่ยมันไม่มีโจรให้จับนะ ตั้งวางสิ่งของกีดขวางถนนนะมันผิดกฎหมายนะครับอย่างตามที่ท่าน พัน ตำรวจเอกวิรุธที่ท่านเคยพูดไว้นะ หรืออยากจะฟังอีกสักรอบใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยจะเปิดให้ฟัง
สอง ฉี่ถูกถามมีเหตุสงสัยอย่างไรตอบไม่ได้หงายเงิบบอกไม่ตรวจก็ได้
จำไว้นะครับผู้ชม
พันตำรวจเอกวิรุธบอกไม่มีประเทศใดในโลกที่รัฐบาลปล่อยให้ตำรวจใช้อำนาจกันตามอำเภอใจสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนกันมากมายเช่นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านขวางถนนเรียกให้รถหยุดโดยไม่มีเหตุผล
ไม่มีประเทศใดในโลก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านขวางถนนเรียกให้รถหยุดตรวจโดยที่ยังไม่พบเห็นการกระทำความผิด
ขอตรวจค้นเรียกตรวจเมาหรือตรวจฉี่โดยไม่มีเหตุผลไม่รู้ว่ากระทำผิดกฎหมายอะไรซ้ำไม่ปฏิบัติตามพรบป้องกันการทรมานและ
ไอ้พวกนี้ต้องย้ายลงภาคใต้ให้หมดไปตั้งอยู่ที่ภาคใต้
หลักฐานรายงานให้นายอำเภอและอัยการทราบทันที ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
มีพี่น้องชาวใต้ คอมเมนต์มาบอกว่าช่วยสั่งย้ายลงไปโดยด่วนบอกงี้
ก่อให้เกิดอันตรายทางถนนอย่างร้ายแรงในปัจจุบัน ปัญหาคงแก้โดยรัฐไม่ได้ เพราะผู้มีอำนาจทั้งรัฐบาลและตำรวจผู้ใหญ่ไม่เข้าใจว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และส่วนใหญ่ก็ได้ประโยชน์จากการกระทำที่มิชอบนั้น ไม่ว่าเรื่องรายได้ส่วนแบ่งค่าปรับและการส่งส่วย ประชาชนทุกคนควรต้องช่วยตัวเองด้วยการถามเหตุผลในการเรียกให้รถหยุดขอตรวจฉี่หรือตรวจค้นถ่ายภาพตำรวจทุกคนเป็นหลักฐานไว้ และถ้าไม่สามารถบอกเหตุควรสงสัยได้ ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่มิชอบตามกฎหมายนั้น
ชัดไหมครับคุณผู้ชมนะแต่ถ้าบอกเหตุไม่ได้เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ปฏิบัติตามก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องตรวจฉี่นี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ อย่างที่มีข่าวที่ เมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ภาคใต้นะครับที่ พี่น้องชาวใต้ถูกบังคับให้ตรวจฉี่เขาร้องขอที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะ ทางตำรวจไม่ยอมนะจะตรวจตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ ก็บอกว่าขัดขวางขัดขืนอะไรสารพัดที่เขาจะกล่าวอ้างนะ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานบ้างอันนี้เป็นข้อหาข้อทิศเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกท่านต้องรู้จักปกป้องสิทธิ์ของทุกๆท่านนะครับนะเกี่ยวกับเรื่อง เจอด่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องถามนะครับต้องถามเหตุอันควรเชื่อก่อนว่าเรียกผม หยุดตรวจหรือว่าหยุดจอดเพื่ออะไรเพราะอะไรท่านได้พบเห็นการกระทำความผิดของผมแล้วหรือยังผมผิดอะไรนะให้เขาชี้แจงมาแต่ถ้าเขาว่าอธิบายไม่ได้เรา ก็สามารถปฏิเสธได้นะก็ฝากไว้ครับคุณผู้ชมนะ ก็ถ้าผู้มีอำนาจนะ ใครที่เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลตำรวจนะย้ายด่วนเลยนะตอนนี้ ต้องการกำลังพลโดยด่วนทางภาคใต้ตอนนี้พี่น้องชาวใต้กำลังเดือดร้อนเอาไปกวาดล้างโจรใต้ให้มันสิ้นซากนะไปตั้งทั้งวันทั้งคืนกันเลยดีไหมครับพี่น้อง นะแล้วท่านใดบอกว่าดีช่วยแชร์หน่อยนะให้ไปถึงรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีนะ คนที่ดูแลตำรวจก็คือหลักๆก็คือนายกรัฐมนตรี จะหนีความรับผิดชอบไม่ได้นะเกี่ยวกับเรื่องการ ตั้งด่านตรวจฉี่แล้วก็มีการเรียกรับนะผมไม่เชื่อว่าท่านไม่รู้ไม่ทราบนะ หลายจุดหลายที่หลายพื้นที่นะที่มีพี่น้องประชาชนเขาแจ้งมาเขาร้องมา แต่ถ้าพวกคุณ ตรวจเจอ ฉี่ม่วงผู้เสพจริงๆ ต้องนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดให้มันถูกต้องตามกฎหมายมันจะได้เข็ดหลาบ ไม่ใช่ว่าตรวจเจอฉี่ม่วงแล้วเอาไปกักขังข่มขู่สารพัดมีการเรียกรับอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้สมควรถูกไล่ออกนะฮะเจ้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติโดยมิชอบแบบนี้นะหรือไม่ก็ ทำอะไรออกก็ ย้ายไปนู่นฮะภาคใต้เลยนะฮะ สั่งการด่วนนะครับเพราะทุกวันนี้มันด่านเยอะเหลือเกิน ไปตรงไหนก็มีแต่ด่านแต่ด่านแต่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง กล่าวอ้างว่าด่านยาเสพตรงเสพติดบ้างแต่ยาบ้าก็ยังเยอะเหมือนเดิม เยอะชิบหายทุกหัวระแหงทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอ และพวกคุณไม่มีการกวาดล้างให้สิ้นซากและจะทำกันอยู่แบบเดิมๆซ้ำๆซากๆแล้วเมื่อไหร่บ้านเมืองมันจะขาวสะอาดแล้วเมื่อไหร่บ้านเมืองประเทศชาติมันจะพัฒนา นะฝากด้วยนะท่านนายกเอ๋อนะฮะนะไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ของท่านนะ ช่วยลงมาดูแลตรงนี้หน่อยพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อน นี่ถ้าหากว่าไม่มีกรวยมาตั้งวางกีดขวางทางมันก็ปลอดโปร่งมันก็โฟนะเห็นไหม ไอ้ป้ายที่บอกว่าเขตปฏิบัติหน้าที่ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม ที่อยู่บริเวณ ข้างตู้ตรงเนี้ย ตรงป้อมแยกนนทเถรเนี่ยไม่มีฮะ ไม่มีป้ายแล้วฮะ หายไปไหนไม่รู้เอาออกไปแล้วนะที่บอกว่าห้ามบันทึกภาพถ่ายภาพ วิดีโอตรงนี้ไม่มีแล้วเอาออกแล้วไม่มีแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ช่วยสั่งการไปโดยด่วนนะครับนะพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนน ถ้าจะตั้งจริงมันต้องมีเหตุเสียก่อนนะ คำสั่งทุกคำสั่งเขาบอกว่าการที่จะตั้ง จุดตรวจจุดสกัดมันต้องมีเหตุจำเป็นเท่านั้นนะฮะต้องมีเหตุร้องขอจากพี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่าพวกคุณ อยู่ๆได้เวลาก็ลากกรวยออกมาตั้งอย่างเงี้ยโดยที่มันยังไม่มีเหตุหรือว่าไม่มีเหตุอันจำเป็นนะ ตามถนนหนทางแต่ละเส้นแต่ละสายนะ สายตรงสายตรวจพวกท่านก็มีสายสืบก็มี ตำรวจต้องอยู่ประจำจุดประจำป้อมคอยรับแจ้งเหตุจากพี่น้องประชาชน ในเมื่อเขาได้รับความเดือดร้อนเข้าไปตรงป้อมไหน จุดไหนที่มีป้อมตำรวจตำรวจต้องอยู่ประจำจุดนะแต่ทุกวันนี้เป็นไงล่ะพี่น้อง เวลาเราได้รับความเดือดร้อนหรือว่าจะแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายประสานงานไปเจอบ้างไหม เคยมีบ้างไหมที่เจ้าที่ตำรวจที่อยู่ประจำป้อม ประจำจุดตรวจนะ หรือว่ามีแต่เฉพาะเวลามาตั้งด่านลากกรวยมาขวางถนน มายืนอยู่ตามบนท้องถนน แล้วถามว่าโจรที่ไหนมันจะวิ่งเข้าหาด่านนะคุณผู้ชมและยิ่งทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลแล้วนะ โจรมันฉลาดกับตำรวจนะครับทุกวันนี้นะครับนะ ไปกวาดล้างที่ต้นตอนะครับพอนะครับไอ้เรื่องตั้งวางสิ่งของกีดขวางถนน กลวยเกลยเอยถึงเวลาก็ลากมาตั้งมาวางนะด่านเป่ามงเป่าไม้ไอ้เป่าเมานะ มันก็แอบแฝงไว้ด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับตามที่เป็นสื่อโซเชียลนะ ก็อยากจะฝาก ผู้สื่อข่าว ทุกท่านนะครับช่องสื่อหลักหลายๆช่องนะ ช่วยนำไปเผยแพร่ตีข่าวให้ด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องกรณีไอ้พวก ที่ชอบตั้งด่านดมฉี่ข้างถนนนะตรวจฉี่ทองคำเยี่ยวทองคำนะ มันเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนหรือไม่พวกคุณต้องนำเสนอข่าวหน่อยกระทุ้งหน่อยนะครับนะ มันไม่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับนะ มันไม่เข้าสู่กระบวนการบำบัดจริงๆแล้วเวลาตรวจค้นเนี่ย คุณได้ปฏิบัติตามพรบอุ้มหายหรือไม่เกี่ยวกับเรื่อง เรียกบุคคล ตรวจฉี่ตรวจอะไรพวกนี้นะตรวจเป่าเมาก็เหมือนกันนะตามที่ท่านพันตำรวจเอกวิรุธ ที่ท่านได้บอกไว้นะฮะชัดเจนนะครับผมไม่ต้องอธิบายขยายความตรงประเด็นนะครับนะ พวกท่านต้องฟังไว้แล้วก็จำไว้นะไว้เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นความรู้ นะครับเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวพวกท่านทุกท่านนะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้ใครมาละเมิดสิทธิ์ของท่านเพื่อที่ผู้ที่บริสุทธิ์จะได้ไม่ต้องถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายข่มขู่คุกคามในการใช้รถใช้ถนนหรือไม่บางทีบางครั้งเดินไปอยู่ดีๆมันก็ขอตรวจฉี่กันแบบดื้อๆก็มีนะมีครับ FC แจ้งมา บางทีบางครั้งเขาไม่อยากเอาเรื่องนะบางทีเราสอบถามไป อยากจะเอาเรื่องอยากจะแจ้งความไหมเขาเป็นผู้เสียหาย บางทีต้องเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่อยากจะเสียเวลาเขาก็มีข้อมูล มีครับมีแจ้งมาทางผมเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่เพราะว่าเราจะถามว่าจะเอาเรื่อง สามารถดำเนินคดีแจ้งความได้นะนู่นนี่นั่นบางทีเราอธิบายให้เขาฟัง บางทีเขาก็ไม่อยากจะเสียเวลา เพราะการที่จะต่อสู้กับหน่วยงานรัฐเจ้าที่ตำรวจผู้ว่าที่มีอำนาจเนี่ย มันใช้เวลาครับพี่น้องนะมันต้องใช้เวลาเป็นปี2ปี3ปีนะตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่นะครับสมาชิกเราตอนนี้นะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ฝากพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นแล้วพวกท่านต้องรู้จักปกป้องสิทธิ์ของทุกๆท่านนะครับนะ อย่าให้ใครมาละเมิดสิทธิ์ของท่าน โดยที่ว่าท่านยังไม่ กระทำผิดกฎหมาย และอีกประเด็นหนึ่งผมอยากจะให้มีศาลจราจรนะเพราะว่าตำรวจ ปัจจุบันนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับในการออกใบสั่งก็แล้วแต่เป็นผู้กล่าวหาเองปรับเองจริงๆมันต้องมีศาลจราจรนะครับเพราะว่ารถทุกวันนี้มันเยอะเพิ่มมากขึ้น ต้องมีศาลจราจรนะครับให้ไปเสียค่าปรับที่ศาลนะครับ ออกกฎหมายฝากสวชุดใหม่นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องค่าปรับ ผลประโยชน์มหาศาลปรับเข้ารัฐเข้าหลวงให้หมด นำเงินค่าปรับมาพัฒนาประเทศชาติมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน มาดูแลที่คุณบอกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล อายุ 20 ปีต้องตรวจสภาพ2 ครั้งผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าหน่วยงานภาครัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นผู้ ที่ออกค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าการที่คุณบอกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลก่อให้เกิดมลภาวะมลพิษ ก็ต้องคุณต้องไปดูที่ต้นตอดิครับงั้นคุณจะผลิตเครื่องยนต์ดีเซลออกมาขายทำไม ประเทศไทยมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะ มิฉะนั้นแล้วอะไรก็แล้วแต่ปัญหาเล็กๆปัญหาน้อยๆมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็รัฐบาลไม่ค่อยให้ความสำคัญนะไม่เคยเล็งเห็นความสำคัญไม่เคยเล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนรากหญ้านะครับทุกวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรแล้วก็จะรายงาน ให้พี่น้องได้รับทราบ ต่อไปนะครับนะเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะวันนี้มีโอกาสได้เดินทางออกต่างจังหวัดนะเดี๋ยวมาสำรวจเส้นทางเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ย้ำอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องการตั้งด่านตั้งจุดตรวจจุดสกัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้ไอ้ตำรวจที่ตั้งด่านเก่งๆเนี่ยข่มขู่ประชาชนเก่งๆเนี่ยช่วยไปตั้งอยู่ภาคใต้หน่อยพี่น้องประชาชนภาคใต้เขาร้องขอเพื่อความสงบสุขผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังกับเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ภาคใต้ให้กลับมาพักผ่อนให้มาอยู่ที่ทางภาคอีสานบ้างนะ ผลัดไปเลยเปลี่ยนไปเลยนะสั่งการโดยด่วนนะท่านนายกท่านดูแลกำกับควบคุมตำรวจ ท่านต้องสั่งการโดยด่วนอันนี้คือเสียงจากเรียกร้องประชาชนนะ สั่งการโดยด่วนนะครับแล้วมาตั้งแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับนะหลายเส้นหลายสาย ยาบ้าก็เยอะเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆแบบเดิมๆปฏิบัติแบบเดิมๆ เป่าเมาก็มีแต่เรื่องเน่าเหม็นเห็นไหม ตรวจฉี่ก็มีแต่เรื่องเน่าเหม็นไม่จบไม่สิ้นนะ ยาบ้ามีทุกหัวระแหงไม่มีการกวาดล้างให้สิ้นซาก ดันมาตรงด่านตรวจแต่ฉี่ตรวจแต่ฉี่ตรวจแต่เยี่ยวแล้วมันจะแก้ปัญหาอะไรนะฮะฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ